รอบรู้ศาลยุติธรรม ตอน การตั้งทนายขอแรง
อ้าวใบเฟิร์นนิติทำไมมาทำหน้าอย่างกับทะเลาะกันมาอย่างนั้นเหรอฮะ
ก็พี่นิตินะสิคะลุงเที่ยง ใบเฟิร์นบอกให้อธิบายเรื่องการตั้งทนายขอแรงให้ฟัง ก็บอกว่าจำไม่ได้ ให้มาถามลุงเที่ยง แถมยังพูดอีกนะคะว่าใบเฟิร์นน่ะไม่เคยอยู่ในสายตา
คือว่าเออ
ใบเฟิร์นก็อยากจะรู้คำตอบ แล้วมาพูดจาแบบเนี้ยใบเฟิร์นก็จะจำไว้
คือว่า
ใจเย็นๆเดี๋ยวลุงอธิบายให้ฟังเรื่องแค่นี้เอง กรณีที่ศาลจัดหาทนายความให้เนี่ยมีอยู่สามกรณี หนึ่ง ในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตหรือในคดีที่จำเลยมีอายุไม่เกินสิบแปดปีในวันที่ถูกฟ้อง ก็เริ่มพิจารณาให้ศาลถามจำเลยว่ามีทนายความหรือไม่ถ้าไม่มีศาลก็จะตั้งทนายความให้ สอง ในคดีที่มีอัตราโทษจำคุกก็เริ่มพิจารณาให้ศาลถามจำเลยว่า มีทนายความหรือไม่ถ้าไม่มีและจำเลยต้องการทนายความก็ให้ศาลตั้งทนายความให้ สาม ให้ศาลจ่ายเงินรางวัลและค่าใช้จ่ายแก่ทนายความที่ตั้งโดยคำนึงถึงสภาพแห่งคดีและสภาวะทางเศรษฐกิจตามระเบียบที่คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนด
ถ้ามาถามลุงเที่ยงตั้งแต่แรกก็จบ มาบอกได้ว่าไม่เคยเห็นเราอยู่ในสายตา
ก็พี่พูดจริงๆนี่ใบเฟิร์นน่ะไม่เคยอยู่ในสายตาพี่แต่ใบเฟิร์นน่ะอยู่ในใจพี่ต่างหากเล่า
โห กะจะเล่นมุกน้ำเน่า เราก็เข้าใจผิด <laughs>
คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่า คดีใดที่ศาลจะจัดหาทนายความให้จำเลย
สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติศาลยุติธรรมโทรหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง